ตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่ไร่ชาที่เขาบอกว่าเป็นชาที่อร่อยที่สุดของเกาหลีแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นไม้ที่ถ่ายซีรีส์หนังเรื่องอะไรก็ไม่รู้ ใครรู้ก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับ คอมเมนต์อยู่ข้างล่าง
สักเรื่องแหละ
ก็เรื่อง วันนี้เราจะให้เต้มาแสดงซีรีส์นะครับ
ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
เป็นที่ระทึกเอ้ยระลึก ของไร่ชาเขาบอกว่าเป็นถ้ามองจากข้างบนด้านสูงลงมานะมองมาเขาจะดูเหมือนบาร์โค้ด
บัก
เขาปลูกกันบาร์โค้ด
จะไปดูมุมสูงกัน
ในมุมสูงกัน
มีอะไรจะบอกน้องชายไหมครับ น้องดาว
ใครวะ
น้องดาวของ
น้องดาวไงนี่พี่ชายดาวนะครับนี่พี่ชายดาว
อ๋อเหรอครับ
นะครับที่เราก็รู้ว่าชาที่เนี่ยก็เป็นชาที่ดีที่สุดของญี่ปุ่นแล้วนะครับ แล้วก็มีอาหาร
เกาหลี
เกาหลี เป็นชาที่ขึ้นชื่อของเกาหลีนะครับ บรรยากาศก็โอเคสวยงามมากนะครับ แล้วก็ยังมีถ่ายละครของซีรีส์อะไรก็ไม่รู้ตรงนู้นเขาบอกว่าไอ้ต้นไม้ตรงนู้นน่ะเป็นถ่ายซีรีส์อะไรไม่ทราบนะครับ บรรยากาศ ดีมากเป็นชาที่เขาบอกว่างามที่สุดในเกาหลีแล้วก็อร่อยที่สุดด้วย วันนี้เราจะเข้าแถวซื้อไอติมกับเค้ก ซึ่งแถวยาวมาก
ยาว
ยาวมาก แต่ไม่เป็นไรเราก็จะรอนะครับ เราก็จะรอตอนนี้เราก็ได้เมนูมาทั้งหมด3เมนูนะครับ ที่ทำมาจากชาที่นี่ที่เขาบอกว่าอร่อยที่สุดในเกาหลี เมนูแรกไอศครีม ชาเขียว แล้วก็ลาเต้ชาเขียวแล้วก็เค้กโรลเดี๋ยวเรามาชิมอย่างละชิ้นอย่างละอันกันว่ารสชาติเป็นแบบไหน อันนี้เขาบอกว่าไกด์นำเสนอมากบอกว่ารสชาติเนี่ยโอ้โห สุดๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาชิมกัน เป็นไงขอชิมก่อน คำแรก นี่ครับดูนะฮะ เอาให้ผ่านครับผ่านที่สอง ไอศครีมชาเขียว ก็ได้กลิ่นของชา
Yeah.
ลาเต้ชาเขียว นี่ก็แปลกๆหน่อยได้กลิ่นชาแล้วก็ได้กลิ่นนมก็ สรุปผมคือธรรมดา แต่ไม่ได้ว่าไม่อร่อยนะอร่อยนะครับอร่อยในความรู้สึกผมแต่คนอื่นอาจจะ รสชาติอาจจะแตกต่างจากผมแต่ของผมคือธรรมดาแต่ว่าอร่อยขอบคุณมากครับ นะครับเดี๋ยวผมจะมาชิมครีมให้ดูเมื่อกี้ผมลืมชิมครีม เนี่ยผมชิมไปแล้วก็มันผมว่ารู้สึกว่ามันอร่อยอ่ะ นะครับแต่ชิมมาดูความรู้สึก มันเหมือนกับกินไอติมอะ จริงครีมนะมันเหมือนกินไอติม คือมันไม่เหมือนครีมบ้านเราอะครีมบ้านเราคือกินรู้ว่าเป็นครีมแต่เนี้ย กินไปปุ๊บมันละลายในปากเลย ใช้พิเศษมากโอเคครับ จะซื้อไปฝากคนทางบ้านก็เกรงใจเขาบอกว่าไม่ใส่สารกันบูด <laughs> เราเลยไม่ซื้อกลับเดี๋ยวมันจะเสียนะครับก็ลองถ้ามีโอกาสก็มาชิมดูนะครับ ชู เขาบอกว่าเป็นน้ำแร่นะครับน้ำแร่อันนี้เราจะเอาไว้เติมไปกินระหว่างทาง นี่แล้วเราได้น้ำแล้วเขาบอกน้ำที่นี่แพงมากขวดนึงก็1,000 กว่าวอนใช่ป่ะ1,000 วอนก็ประมาณเท่าไหร่
30 บาทประมาณ
ฮะ
30
30 กว่าบาท30 กว่าบาทโอเค เราได้น้ำแล้ว ตอนนี้นะครับเวลาในประเทศไทยก็บ่าย 2:15 14 นาที แต่เวลาที่ประเทศเกาหลีก็ เร็วกว่าประเทศไทย2 ชั่วโมงก็คือตอนนี้ก็ 4 โมง
4
4 โมง 14 4 โมง 15นะครับบรรยากาศตอนนี้อากาศเย็นสบายมากนะครับตอนนี้เรามาเดินอยู่ด้านนอกของตัวอาคารนะครับ ตอนนี้ผมก็มากินอาหารเย็นนะครับเมนูนี้คือ หมู
บูโกกิ
คุโบตะ
ไม่ใช่บูโกกิ
หมู
บูโกกิ
บูโกกินะครับซึ่งเป็นอาหารขึ้นชื่อของเกาหลีเลยเขาบอกว่าเป็นหมู
หมูหมักซอส
5 ชั้น หมูหมักซอส5 ชั้นนะครับตอนนี้โอ้โหน่าอร่อยมากมีอะไรบ้างมาดูมา นี่มีกิมจิมีเครื่องเคียงด้วยมีกิมจิมีหมู นี่สมาชิกของเราสมาชิกไทยต้องหน่อยอ่ะ วันนี้เราจะกินฮะเดี๋ยวเรากินก่อนแล้วก็จะมาบอกความรู้สึกว่ารสชาติเป็นอย่างไร กดสิครับกด สับตะไคร้อย่าลืมกดสับกันนะ <laughs> อย่าลืมกดสับตะไคร้อย่าลืมสับตะไคร้อย่าลืมกดซับตะไคร้แล้วก็กดให้กำลังใจกดแชร์กดอะไรก็กดไปกดเยอะๆแล้วก็ชมรายการย้อนหลังอยู่ข้างล่างนี้นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกับรายการอ๊อดอ๊อดตะลุยเกาหลีมีหลาย EP มีหลายตอนตะลุยหลายที่หลายโอกาสแล้วแต่ว่าเราจะตะลุยที่ไหนอย่าลืมกดนะครับซับตะไคร้ซับตะไคร้ซับตะไคร้รายการย้อนหลังครับรายการย้อนหลัง